โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ChinLi Channel นะครับผมอยู่กันกับเกม One Piece Bounty Rush กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมผมจะมารีวิวตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆกันเลยนะครับผมเอ่อว่าตัวใหม่มันเป็นยังไงนะครับผมเก่งไม่เก่งเดี๋ยวผมจะมาอ่าน skill และ trait ตัวละครให้ฟังนะครับผมแต่ก่อนที่จะเข้าไปดูกันในคลิปนะครับผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจผมเองนะฮะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปด้วยนะครับผมโอเคครับผมถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยครับ โอเคครับมาดูกันที่ตัวละครแรกกันก่อนเลยนะผม Page One นะฮะเป็นตัวละครสายโล่สีแดงนะผมซึ่ง stack defense ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะผมแต่ attack ค่อนข้างจะไม่เยอะมากขนาดนั้นนะฮะ skill ของตัวละครนี้นะผม skill ที่หนึ่งนะก็คือเป็น skill ที่จะโดดขึ้นไปบนฟ้านะผมแล้วก็ชกพื้นลงมานะผมจะทำให้เกิด damage เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดนะผมพร้อม knockback ด้วยนะ cooldown ค่อนข้างที่จะไวมากๆด้วยนะครับผมแล้วก็ระหว่างที่ใช้ก็คือป้องกัน stagger ด้วยนะฮะส่วน skill ที่สองนะผมก็คือแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์นะผมเพื่อจะได้วิ่งทำ damage ศัตรูแล้วก็กลับมากันธงทำ damage สี่ฮิตเลยนะผมฮิตที่หนึ่งนะผมก็คือตอนจังหวะที่แปลงร่างแล้วคำราม จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสั่นไหวนะผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินะฮะ step ที่สองก็คือจะพุ่งตัวเองไปข้างหน้าเพื่อไปชนศัตรูนะฮะจะทำให้ศัตรูติดผล knockback ด้วยนะครับผมแล้วก็ทำ damage สี่ร้อยเก้าสิบ แล้วระหว่างนั้นนะครับจะกระทืบเท้าหนึ่งทีเนี่ยอีกหนึ่งร้อยสิบนะผมแล้วก็กระโดดถอยหลังมาที่จุดเริ่มต้นของตัวเองตอนที่แปลงร่างนะครับผมแล้วก็ตวัดหางอีกหนึ่งทีทำ damage ห้าร้อยยี่สิบนะผมมี knockback ด้วยนะฮะค่อนข้างที่จะน่าสนใจพอสมควรเลยนะฮะส่วน trait ของตัวละครตัวนี้นะผมอันที่หนึ่งก็คือป้องกัน stun นะครับผมก็คือไม่สามารถติด stun ได้เลยนะฮะแล้วระหว่างที่ใช้ skill สองนะผมระหว่างที่แปลงร่างเป็นไดโนเสาร์แล้วนะลด damage ที่ได้รับลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะผมก็คือเหมือนคล้ายๆของแจ็คมั้งครับจะทำให้โดน damage เบาลงนะฮะระหว่างที่ใช้ skill สองนะผมจะสร้าง threat area รอบตัวนะครับผมถ้าเกิดว่าเราหรือว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเข้ามาใน threat area นี้นะฮะจะเด้ง เอช พี ให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะผมแล้วก็เพิ่ม Attack ให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วิเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเราถูกโจมตีนะครับผมมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมที่จะ stack Attack ของ skill หนึ่งไว้ สิบเปอร์เซ็นต์สามารถเก็บสะสมได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คล้ายๆของนามิเวลาที่โจมตีปกติเพื่อเก็บ stack ของ damage skill หนึ่งหรือแฟรงกี้โชกุนที่แบบเก็บ stack damage ของ skill ได้เช่นกันคล้ายๆกันเลยครับผมสามารถเก็บสะสมได้จะโดน reset เมื่อกดใช้ skill หนึ่งหรือตัวละครตายไปนะครับผมถ้า เอช พี มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมลด damage ที่ได้รับลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเราล้มนะครับผมลุกขึ้นมาก็คือเหมือนไคโดนะผมจะป้องกันการติดชะงักเป็นเวลา สิบ วินะฮะลด cooldown skill สองลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะฮะค่อนข้างที่จะดีนะครับผมถ้าเราได้รับ damage มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ max เลือดนะผมลด damage ที่ได้รับลดลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยแล้วก็ถ้าเราอยู่ในขอบเขตธงของตัวเองนะผมลด damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะอันสุดท้ายนะผมหลังจากที่ได้รับ damage มากกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ max เลือดนะผมเด้งเลือดคืน ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะตัวต่อไปนะผม Ulti นั่นเองนะฮะเป็นตัวละครสายหมัดสีน้ำเงินนะผม stack attack ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะผม defense ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะผมถือว่าสมดุลเลยนะฮะ ส่วน skill ของตัวละครนะผม skill ที่หนึ่งนะครับผมก็คือจะกระโดดขึ้นไปบนฟ้านะผมแล้วก็เอาหัวโขกลงมานะฮะ ระหว่างที่ใช้ก็คือป้องกัน stagger ด้วยนะครับผม จะทำ damage ออกเป็นประมาณหก hit เจ็ด hit เลยก็ว่าได้นะผมแบ่งเป็นสาม step นะผม step ที่หนึ่งก็คือสามสิบเอ็ด step ที่สองคือหนึ่งร้อยห้าสิบห้าและ step สุดท้ายก็คือสองร้อยห้าสิบนะผม cooldown ก็กลางๆนะผมไม่ได้สั้นแล้วก็ไม่ได้นานจนเกินไปนะฮะส่วน skill ที่สองนะผมที่แปลงร่างเป็นไดโนเสาร์นะผมร่างไฮบริดนะฮะก็จะพุ่งชนศัตรูจริงๆอ่ะ step เดียวนะผมจะพุ่งชนประมาณสี่รอบก็คือจะก้าวเท้าไปสี่ครั้งนะครับผมแต่ว่า damage ที่ทำก็คือห้าหกหกนะฮะพร้อมกับผล knockback ด้วยนะผมแล้วก็ถ้าเกิดโดนศัตรูนะผมศัตรูจะลด defense ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมมีผล ยี่สิบ วิแล้ว skill นี้ cooldown ค่อนข้างที่จะไวมากๆเลยนะฮะถ้าเทียบกับ skill ที่แล้วนะฮะส่วน trait ของตัวละครนะผมเมื่อเราโจมตีศัตรูที่มีพวก buff Attack Defense หรือความเร็วต่างๆนะผมจะทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในสถานะไม่ติด stagger ก็คือไม่ติดชะงักเลยนะครับผมเป็นเวลา หก วิ ซึ่งค่อนข้างที่จะโกงนะผมสมมติว่าเราเจอตัวละครที่มันมีการเพิ่ม Attack buff หรือว่าเพิ่ม Defense buff นะครับจะทำให้เราแบบสามารถตีเขาโดยที่เราสามารถสวนเขาได้ตอนที่เขาตีเรามาอะไรเงี้ยและยังไม่พอนะผมเพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเองอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิด้วยนะครับผมค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะ trait ที่หนึ่งนะ แล้วก็ระหว่างที่เราใช้ skill ที่หนึ่งนะผมป้องกันการชะงักนะผมไม่ล้มแล้วก็ไม่ถูก knockback ด้วยนะผมก็คือขัดยากมากๆเลยนะผมก็คือถ้าจะขัดได้อาจจะต้องเป็นสถานะพิเศษอย่างเช่น stun แช่แข็งหรืออะไรประมาณนี้ครับที่จะทำให้ตัวมันเองโดนหยุด skill หนึ่งได้นะฮะการโจมตีปกติครั้งที่สามนะผมตัวละครจะเคลื่อนตัวเองไปหาศัตรูแบบระยะประชิดนะผมก็คือจะเข้าไปใกล้ศัตรูก็คือมันจะพุ่งไปเองนะผมมันจะล็อกเป้าให้เองนะแล้วก็ถ้าเราทำ damage ศัตรูสามฮิตนะผมในการโจมตีปกติมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมที่จะทำให้ศัตรูติด stun ระยะเวลาสั้นๆเป็นเวลาสามวินาทีนะผมถ้า เอช พี มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมลด damage ที่ได้ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมพร้อมกับลด damage จาก Attacker อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือแปลว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าเกิดสู้กับ Attacker ด้วยกันเองนะฮะและอีกอันนึงที่ดีเหมือนกันเลยนะผมลดเวลาในการติดสถานะเอฟเฟกต์นะผมจากศัตรูแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคล้ายๆของแฟรงกี้นะฮะก็คือถ้าเราติดเผาไหม้จากอาคานุก็จะโดนแค่แป๊บเดียวหรือติดไฟไหม้จากไคโดนะผมก็จะโดนแค่แป๊บเดียวนะฮะแล้วก็หายเลยนะครับผมอาจจะประมาณวิหนึ่งนะฮะหลังจากที่ได้รับ damage จากศัตรูที่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ max เลือดนะผมลด damage ที่ได้รับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราโจมตี attacker นะฮะเราจะเพิ่ม attack ให้ตัวเองนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมสามารถสะสมได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมแล้วถูก reset เมื่อ เค โอ พร้อมกับเด้ง เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะผม ซึ่งค่อนข้างที่จะดีแล้วถ้าเกิดเอาไว้สู้กับ Attacker กับ Attacker ด้วยกันเองนะผมแต่ถ้าเกิดไปสู้กับสายอื่นมันอาจจะไม่ได้ stack Attack นะฮะแล้วก็เพิ่ม Critical Damage นะผมอันสุดท้ายโอเคครับผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับ Ulti นะครับผมแต่ส่วน Page One เนี่ยผมยังสุ่มไม่ได้นะฮะก็โดนไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูในเซิร์ฟเวอร์ร้อยนะผมว่าตัวมันจะเก่งขนาดไหนนะครับผม โอเค ตัวโมเดลก็ดูโอเคมากๆเลยนะครับผม การโจมตีปกตินะครับผมจะแบ่งเป็นสาม step นะครับผมแค่สามฮิตเท่านั้นนะครับผมเพราะฮิตที่สองอาจจะทำ damage สองครั้งนะฮะหนึ่ง สองนะครับผมมันจะทำ damage สองครั้งอยู่แล้วนะครับผมฮิตที่สามที่จะเกาะติดศัตรูก็คือจะ warp เข้าไปโขกศัตรูนะครับผมหนึ่ง สองแล้วก็สามนี่ฮะ มาดูกันที่ท่าที่หนึ่งดีกว่านะผมโขก อ๋อมันแช่นะผมมันก็เลยมี damage หลายฮิตนะผมโอเคมาดูกันที่ skill สองนะฮะ โอเคเลย ผมว่าโดยรวมก็น่าจะโอเคนะผม movement ไวมากๆเลยนะผม แล้วก็สามารถ stack เอ่อ attack ได้ด้วยนะผมถ้าโจมตีสาย attacker ด้วยกันเองนะ โอเค แปลงร่างให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ปึ๊บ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 โอ้โห ค่อนข้างที่จะไกลมากๆเลยนะผม ใช้ได้แต่ระยะไกลเลยแต่ว่าต้องระวังเรื่องของการโดน perfect dodge ด้วยนะ ระหว่างที่ใช้ skill สองนะผม ส่วน skill ที่หนึ่งนะผมวงค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยนะผมถ้าดูจากท่าทางนะครับมันจะแช่ไว้ประมาณสักระยะเวลาหนึ่งเลยประมาณวิสองวินะฮะค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควรนะครับผม โอเคครับ โอเคครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวตัวละครตัวใหม่นะผมแต่ก่อนอื่นเลยนะผมผมขอพูดความรู้สึกส่วนตัวกับตัวละครเหล่านี้ก่อนเลยนะผมมาเริ่มกันที่ตัวละครของ Page One นะฮะ ผมจะพูดข้อดีก่อนนะผมตัวละครของ Page One นะผมมีการ stun นะ แล้วก็มีลด damage ที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะผมถ้าเราเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะผมลด damage ไป ห้าสิบ แล้วก็ถ้ายืนในธงลดอีก สามสิบ นะผมก็คือโดยรวมแล้วลดไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะผม แล้วก็ถ้าโดน skill ที่เป็นประเภทของ burst damage ที่ damage แรงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเลือด ก็จะลด damage ที่ได้รับลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะผมก็คือแทบจะตีไม่เข้าเลยนะผมถ้าเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะก็อาจจะทน damage ของโรเจอร์ได้ดีมากๆเลยนะผมแล้วก็ไม่ติด stun จากโรเจอร์ด้วยนะฮะส่วนการใช้ skill สองนะผมหลังจากที่ใช้ skill สองเสร็จนะผมจะสร้าง area พิเศษนะครับผมเพื่อในการ support เพื่อนเพิ่ม เอช พี ให้เราแล้วก็เพื่อนร่วมทีมแล้วก็พร้อมกับ boost attack ให้เพื่อนร่วมทีมด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่ อาจจะดีมากๆเลยเช่นกันนะผมเป็นสายป้องกันที่ support เพื่อนก็ได้นะผมสามารถออกไปนอกธงเพื่อไปชนศัตรูเพื่อช่วยเพื่อนแล้วก็กลับมาที่จุดเดิมก็ได้เพราะว่า skill สองเนี่ยพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็กระโดดกลับมาที่เดิมถูกไหมฮะกันได้ทั้งธงแล้วสามารถบุกได้ด้วยนะผมช่วยเพื่อนในการเคลียร์ทาง แล้วก็กลับมากันธงตัวเองอีกรอบหนึ่งด้วยนะผมเป็นอะไรที่โคตรจะดีเลยนะฮะ แต่ข้อเสียนะผมผมคิดว่าข้อเสียก็คือตัวละครมันเป็นสีแดงนะผมอาจจะสู้กับลูฟี่ยากหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่าลูฟี่เป็นสีน้ำเงินนะผมอาจจะเสียเปรียบเรื่องของการโดน damage ที่แรงขึ้นอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ข้อควรระวังก็คือระหว่างที่ลูฟี่ใช้คิงคองกันเราต้องหลบให้ได้นะผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้ไม่ได้กันสั่นไหวนะครับผมกันแค่ stun แต่ถ้าเกิดลูฟี่ใช้ skill หมัดรัวหรืออะไรเงี้ยแล้วเราเคยล้มมาหนึ่งครั้งแล้วเรามีสถานะแบบเอ่อ Nullify Stagger Effect หรือว่ากันชะงักเนี่ยเราสามารถใช้ skill หนึ่งหรือสองเนี่ยสวนใส่ลูฟี่ได้เลยเพื่อ cancel skill ลูฟี่ได้เลยนะคะไม่จำเป็นต้องให้เขาต่อยจนครบเลย มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของตัวละครตัวนี้เลยนะผมที่สามารถเคาน์เตอร์ลูฟี่ได้แบบนี้นะฮะ แต่แค่ติดแค่ว่ามันไม่ป้องกันสถานะสั่นไหวนั่นเองนะนั่นคือข้อเสียแล้วก็ตัวละครเป็นสีแดงนะผมเสียดายมากๆเลยนะฮะมาอยู่ทางด้านของ Ulti กันได้นะผมเป็นตัวละครสายหมัดที่ดีไซน์มาเพื่อให้สู้กับสายหมัดด้วยกันเองนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้อาจจะสู้กับลูฟี่ เอ็กซ์ ได้กับอาคาได้นะครับผมแต่โรเจอร์เนี่ยยังไม่แน่ใจนะผมเพราะว่าต้องไปลองดูในเกมจริงๆนะฮะว่าเจอโรเจอร์เนี่ยจะโดนดาบเดียวตายหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าตัวละครมันเนี่ยมีความสามารถทำให้ตัวตัวติด stun ได้ด้วยนะผมในฮิตที่สามนะฮะแต่ว่าโรเจอร์เนี่ยถ้าเกิดว่าโดนใครทำให้ติด stun นะผมมันจะ boost defense เพิ่ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งไม่ใช่ผลดีแน่นอนนะผมในการที่จะต่อสู้กับโรเจอร์โดยที่ ทำให้โรเจอร์ติด stun นะฮะแต่สำหรับตัวละครลูฟี่เองหรือว่าอาคาเองเนี่ยเขามี trait ตัวละครที่สามารถเอาไว้ต้านตัวละครเหล่านี้ได้เช่นแบบว่าลดระยะเวลาในการติดสถานะแปลกๆจากศัตรู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะทำให้ติดแค่แป๊บเดียวอย่างอาคาก็อาจจะติดแค่วิเดียวนะผมหรือสองวิส่วน timer หรือว่าสั่นไหวก็อาจจะติดแค่วิเดียวหรือประมาณหรืออาจจะน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำนะผมข้อดีก็คือจะทำให้เราไม่โดน combo ยาวของลูฟี่เวลาที่เราโดนฐานะสั่นไหวนะผมเราสามารถใช้ skill เพื่อ knock back ให้ศัตรูหยุด combo ได้ด้วยนะฮะแล้วก็สามารถ stack หรือว่าเพิ่ม เอช พี จากการโจมตีสาย attacker ด้วยกันเองนะผม attack เนี่ยสามารถสะสมได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมแล้วดูจาก status พื้นฐานของตัวละครนะผมพลังโจมตี สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด นะซึ่งค่อนข้างที่จะเยอะพอๆกับเพลูเลยนะผมหรือว่าเพลนะฮะก็คือผมว่าตัวละคร stat มันค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะผมโดยภาพรวมผมว่าผมก็ชอบนะผมแต่ต้องไปรอดูในเกมจริงนะว่า Ulti มันจะเก่งได้สักประมาณไหนนะผมเวลาที่ไปเล่นใน gameplay ใน rank เอส เอส นะฮะก็ต้องย้ำก่อนนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะก่อนจากกันไปนะผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมเองนะครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปด้วยนะครับส่วนนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ เจอกัน